สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเอาหนูมาถวายพระพิฆเนศจำนวน10ตัวนะ จริงอยากได้ตัวใหญ่อย่างเงี้ยแต่ว่ามันของไม่มีก็เลยต้องรวมกันให้ได้10ตัว ถวายองค์พ่อเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปวางตรงโน้น10ตัวนะ เดี๋ยวเขียนชื่อตัวเองก่อนว่าเป็นคนถวายค่ะ อันนี้ถูกหวยเป็นแสนก็เลยมาถวายได้ค่ะบอกท่านไว้ แกะหนูกันเดี๋ยวเขียนชื่อตัวเอง ตัวใหญ่มากทุกคน
แข็ง ยังไม่แห้งเลยมันร้อนสีละลายแล้ว
อันนี้หนูกระซิบนะทุกคน เราเอามาหลายๆแบบเลย นี่ฮะเห็นไหมทุกคน อันนี้เอาดอก อันนี้ดอกไม้ นี่ค่ะ อันนี้มาถวายพระพิฆเนศ อันนี้ด้วยความ ภาคภูมิใจนะ ความจงรักภักดี เดี๋ยวแกะก่อนแล้วจะเขียนชื่อตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราตั้งกล้องไว้นะทุกคน เดี๋ยวเราขอแกะกล่องก่อน เอาละ ฉันจะเขียนชื่อตัวเองไว้ก็ได้นะ
เอาเขียนให้สีเธอตัวเองคนเดียว
ตรงพิษกี่ตัว
คู่กันตัวไหนอ่ะมาเป็นคู่สีใช่ไหม
ฮะ ไม่รู้อะ ไม่แกะแล้วเหรอ
แกะแล้วเหรอ แกะยังอ๋อยังเหรอ เขียนตัวใหญ่คนเลย
สวยจังเลยอ่ะ
เขียนตัวใหญ่คนเลย
พอแกะออกมาละสวยมากเลยนะ
เขียนสีตัวเองไปเลยแล้วเราเอง
โอ้เยอะมาก
เขียนตัวใหญ่ก่อน ตัวใหญ่ไปวางเรียงก่อนจะได้เอาตัวเล็ก
เขียนตัวใหญ่ก่อนเหรอ
ไหลมา แล้วก็ตัวใหญ่วางก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเล็กไหลมาไง ตัวใหญ่ไปวางผูก่อนแล้วตัวเล็กไหลมา
แต่ตรงนั้นก็ถือเราทางนั้นที่ถวายแหละ
นะ
แต่เราไม่ได้ถวายนานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องบอกฉันนะถ้าเราได้ ขอให้ลูกได้เงินล้านนะองค์พ่อเราลูกซื้อตัวใหญ่เลยนะ มาวางไว้ตรงเนี้ยแต่ต้องให้เขาขนขึ้นไม่น่าจะมีปัญญาขนขึ้นกันเองอ่ะ
พี่ตรงนู้นไง
ได้ไกล ถวายพระพิฆเนศ กาดเกียรติศักดิ์ ตัวใหญ่ก่อนค่ะทุกคน กำลังแบบ แน่เขียนหนูกันอยู่เขียนชื่อ
อืม ตาโรย
ฮะ
ขนตาขนตาเบาๆ
เนี่ย
ใช้แต่ขนตา อืม เขียน
ลงไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะนิดนึง แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ทุกคน ตอนนี้อากาศร้อนมากทุกคน โทรศัพท์จะระเบิดแล้วแต่นี้เราถ่ายจากกล้องค่ะ หนูทั้งหมดนะคะทุกคนที่เราถวายพระพิฆเนศ10ตัว ของน้องชาย1ตัวของพี่สาว1ตัวค่ะ ทุกคนสามารถตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์พ่อพระพิฆเนศได้นะ วันนี้เราถวายหญ้าแพรกแล้วก็พวงมาลัยแด่องค์พ่อพระพิฆเนศที่ท่านเมตตาประทานพรเราและครอบครัวนะ โอมกังคณปตเยนะโมนะพะโอมศรีคเนศายะโอมศรีคเนศายะโอมศรีคเนศายะ โอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิสิทธิเมมหาโภตติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิสิทธิเมมหาลา โอมกังทินโทนาขังอปนังพมนาเจอินโทพิฆเนโสมหาโพอหังวันทเมสิทธิสิทธิอา สิทธิประสิทธิเม ขออธิษฐานดีๆนะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะทุกคนขอพรท่านท่านเมตตาประทานพรนะพระพิฆเนศพระพรหมพระแม่ธรณีอะค่ะ
เช้าวันอังคารที่ 9 นะคะทุกคนเรามาทำงานเราเอาหนูตัวใหญ่มาถวายองค์พ่อพระพิฆเนศตัวหนึ่งค่ะ
กดแช่เลยพี่
ไม่ต้องแช่มันบันทึกแล้วนั่นแหละ
อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าหรือเจอกันในไลฟ์สดเข้ามาทักทายกันได้ค่ะ อันนี้หนูอีกหนึ่งตัวที่เราเอามาถวายด้วยความรักและศรัทธาค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
มันปิดยังไงพี่
ฮะ
ปิดยังไง พี่ลองดู
ได้เดี๋ยว